ครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สวนโกโก้ ไอ เอ็ม วัน ของพี่วีนาคูศรีพิทักษ์ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา วันนี้มาส่ง เก้าพัน เพิ่มเติมอีก หนึ่งพัน ต้น และคุณพี่วีนาได้ปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในจำนวน สองพัน ต้น รวมวันนี้ที่มาส่งอีกก็เป็น สามพัน ต้นในเนื้อที่ประมาณ สิบสอง ไร่ตรงนี้นะครับและตรงนี้จะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับ นี่โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่คุณพี่วีนาปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมก็ประมาณอายุประมาณ สอง เดือนเศษๆนะครับนี่ฮะต้นโตแข็งแรงมากนะครับอ่าส่วนสูงสูงมากนะครับ นี่จะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับ นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ ส่งเสริมปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับอ่านี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ฮะ ใต้ร่มไม้แดดลำไรคุณพี่วีนาได้ปลูกไว้แล้วก็ใช้สแลนล้อมรอบนี่ฮะนี่ใช้สแลนล้อมนี่ เป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากนะครับ ดูนะฮะ นี่คุณพี่วีนาได้ฉีดฮอร์โมนไปสองครั้งนะครับนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยทางรากคือปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ ไปสองครั้งแล้วนะครับอ่าฮะนี่ตรงนี้นะครับ มีระบบน้ำมีฟางคุมนะครับ นี่เป็นสาย พี อี ยาวแล้วก็มีระบบน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดให้กับโกโก้โกโก้ต้องมีน้ำนะครับ ต้องปลูกแบบมีน้ำถ้าแดดส่องเราต้องมีสแลนล้อมรอบนะครับอ่านี่ครับ นี่ครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับนะฮะ อ่า นี่ครับ ช่อ แตก ยอดออกมาใหม่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อายุได้เพียงสองเดือนเศษๆนะครับโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน อ่าลองมาให้พี่น้องเกษตรกรเห็นครับลองมาดูนะครับนี่ฮะแตกใบใหญ่ใบหนานะครับ นี่ฮะ ใบใหญ่ใบหนา นี่ครับคือความสมบูรณ์ของโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เราส่งเสริมปลูก เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เราต้องปลูกแบบออร์แกนิกนะครับเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับนี่ ใบแข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับนี่จะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นอ่าฮะนี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เอามาดูใกล้ๆครับมา ครับนี่ ใบใหญ่ใบหนา นะครับเป็นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน อายุสองเดือนเศษนะครับของพี่วีนา ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะฮะต้นนั้นก็ยอด สูงมากสูงกว่าสแลนแล้วนะครับอายุเพียงสองเดือนนะครับนี่ สูงกว่าสแลนแล้วนะครับนี่ฮะพื้นที่ตรงนี้สิบสองไร่เศษๆนะครับพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอให้พิจารณาให้ถ่องแท้และก็ให้ชัดเจนก็คือในเรื่องของสายพันธุ์ในเรื่องของโรงงานแปรรูปในเรื่องตลาดส่งออก เราปลูกแล้วตลาดอยู่ที่ไหน ปลูกแล้วขายที่ไหนขายให้ใครนี่คือเป็นปัจจัยหลักในการปลูกโกโก้ความสำคัญคือหนึ่งผมจะพูดซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอาจารย์ดร.สันละอองศรีเจ้าของสายพันธุ์โกโก้ ไอ เอ็ม วัน ท่านปลูก ท่านบอกไว้เสมอว่าการที่จะแนะนำเกษตรกรนั้นให้เกษตรกรได้ศึกษาในเรื่องของหนึ่งประเด็นหลักเลยคือหนึ่งเรื่องของสายพันธุ์โกโก้ต้องเป็นโกโก้สายพันธุ์ดีสองต้องศึกษาเรื่องโรงงานแปรรูปต้องมีโรงงานแปรรูปที่ดีสามจะต้องมีตลาดตลาดส่งออกตลาดต่างประเทศตลาดคู่ค้าต้องมีตลาดที่ดีนี่คือปัจจัยหลักในความสำเร็จผมก็จะพูดซ้ำๆว่าโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เป็นโกโก้หอมคุณสมบัติคือหมักแล้วมีกรดต่ำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอมนี่คือลักษณะของโกโก้สายพันธุ์ดีคือเป็นโกโก้หอมสองโรงงานแปรรูปที่ดีก็คือโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีอาจารย์กนกเกตละอองศรีอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปีเพื่อรองรับผลผลิตที่ส่งเสริมปลูกไปในจำนวนหกล้านห้าแสนต้นและมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมานานแล้วมีองค์ความรู้มีประสบการณ์มีเทคโนโลยีและโรงงานได้รับรองมาตรฐานโรงงานแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ หลายอย่างมากที่ส่งเสริมปลูกแล้วแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วและเรามีตลาดแล้วผลิตภัณฑ์ที่มาร์คลินช็อกโกแลตทำก็คือ ช็อกโกแลตลูกอมลูกกวาดและก็เป็น เป็นโกโก้ผงนะครับแล้วก็เป็นช็อกโกแลตที่ทานกันเยอะมากโกโก้ผงตอนนี้มาร์คลินช็อกโกแลตก็มีจำหน่ายแล้วที่ห้างแมคโครสามสิบสามสาขาเพราะฉะนั้นเรามีโรงงานแปรรูปที่ดี สามเรามีตลาดตลาดที่ดีหมายถึงตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศถ้าเราส่งเสริมปลูกแล้วเราไม่มี ตลาดรองรับเราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วไม่มีคนกินไม่มีคนทานแล้วเราจะเอาผลผลิตของเราไปไหนขายที่ไหนขายให้ใครนี่คือความสำคัญของการปลูกโกโก้เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจปลูกโกโก้ เก้าพันโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ต้นละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นส่งเสริมปลูก หนึ่งไร่ถ้าเป็นเชิงเดี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นระยะห่างการปลูกสามคูณสามเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น กับอีกหลายๆกลุ่มหลายๆบริษัทที่ส่งเสริมอาจจะแตกต่างกันไปก็คือพันธุ์ชุมพรหนึ่งโดยทั่วไปที่เห็นกันอยู่ในหลายๆบริษัทเขาส่งเสริมปลูกในหนึ่งไร่ร้อยต้นแต่ ของพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน หนึ่งไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นกับจำนวนร้อยต้นต่อหนึ่งไร่ผลผลิตที่ได้ต่อไร่ต่อเดือนก็ต่างกันแล้วเพราะฉะนั้นผลผลิตจะออกในปีที่ สองถึงสาม และเก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนานหกสิบปีอายุเก็บเกี่ยวยาวนานหกสิบปีหลังการปลูกปีที่สามจะเก็บทุกเดือนเดือนละสองครั้งเพราะฉะนั้นรายได้ที่ต่างกันระหว่างหนึ่งไร่ร้อยต้นที่บริษัทอื่นส่งเสริมพันธุ์ชุมพรหนึ่งกับหนึ่งไร่ร้อยเจ็ดสิบต้นที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมปลูกอยู่ รายได้ต่อไร่ต่อเดือนก็ต่างกันแล้วและถ้าต่อปีเท่าไหร่เงินที่หายไป หลายปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี มันจะหายไปโดยที่เกษตรกรจะเสียเวลาเสียผลประโยชน์ เหตุผลที่อาจารย์ดรสันบอกว่าปลูกสามคูณสามนี่ไงฮะสามคูณสามระยะห่างสามคูณสามถ้าเป็นเชิงเดี่ยวแบบนี้เราปลูกสามคูณสามแล้วเราก็หาสแลนหาถุงปุ๋ยมาบังแดดบ่าย หรือถ้าเป็นสแลนก็มาล้อมรอบนี่ระยะห่างสามคูณสามเราปลูกตามเทคโนโลยีการปลูกองค์ความรู้การปลูกของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีเราไม่ได้เอามาจาก paper หรือไม่ใช่จากความคิด เราอย่าปล่อยพื้นที่ให้ว่างเปล่า ถ้าเป็นเชิงเดี่ยวเราระยะห่างสามคูณสามแต่ถ้าปลูกผสมผสานมีพืชอื่นอยู่ ก็อาจจะเป็น สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า ระยะห่างก็ได้ หรือสี่คูณสี่ก็ได้ และถ้าเป็นเชิงเดี่ยวแบบนี้สามคูณสามก็อาจจะปลูกพืชอื่นๆ มาผสมผสานกันไป อาจจะเป็นข้าวโพด อาจจะเป็นพืชผักสวนครัว อาจจะเป็นกล้วยก็ได้ เป็นมะละกอก็ได้ จะมาเป็นพืชพี่เลี้ยง แต่ถ้าเป็นเชิงเดี่ยวแบบนี้ก็ได้ เอาสแลนออกตอนประมาณอายุเขาประมาณ เจ็ดแปด เดือนขึ้นไป เพราะว่าโกโก้เราต้องการ ร่มเงาในช่วงระยะแรกนะครับ จะเห็นว่าบริเวณที่มีร่มเงาจะจะสมบูรณ์จะแข็งแรงจะโตนะครับ แต่บางต้นที่อยู่ในนี้ก็เลยสแลนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในความสำคัญของโกโก้ความสำเร็จของโกโก้จะพูดตลอดเวลาว่า หนึ่ง ต้องศึกษาเรื่องสายพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ดี สอง มีโรงงานแปรรูปดี สาม มีตลาดรองรับที่ดี การลงทุนคุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มเวลาภายใต้การตลาดนำการผลิตนะครับ มาสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้สร้างอาชีพ โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เป็นโกโก้สายพันธุ์ไทยแท้ วิจัยโดยคนไทย ส่งเสริมปลูกโดยคนไทย โรงงานแปรรูปโดยคนไทย แต่โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน บินไกลยังต่างแดน เพราะตลาดของเราทางตลาดยุโรป ทั้งยุโรปและเอเชีย เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์พิจารณาให้รอบคอบรอบด้านศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนในเรื่องสายพันธุ์ในเรื่องของโรงงานแปรรูปเรื่องตลาด และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสัญญาซื้อขายผลผลิตนะพี่น้องเกษตรกรต้องศึกษาให้ชัดเจน เพราะโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต ปลูกครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียว ให้ผลผลิตยาวนาน หกสิบ ปี คนกินทั่วโลก คนกินตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ เจ พี วาย ส่งเสริมการปลูกนะครับ ติดตามดูแลทำสัญญาซื้อขายผลผลิตต้องขอบคุณพี่วีนา ครูศรีพิทักษ์ที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ เจ พี วาย โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ดรพัฒน์โกโก้ เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ